พูดถึงการใช้จ่ายหรือชีวิตประจำวันนะคะก็แน่นอนค่ะยอมรับว่าช่วงนี้ค่าครองชีพเราสูงนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ภาครัฐพยายามจะช่วยค่ะก็คือการให้รัฐสวัสดิการกับผู้มีรายได้น้อยนะคะมีการเปิดให้ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนและตอนนี้จนถึงวันที่ 17 เมษายนค่ะมีผู้ไปขอรับรัฐสวัสดิการแล้วนะคะประมาณ 4,450,000 คนค่ะซึ่งจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะและสิ่งที่ผู้ได้รับลงทะเบียนจะได้รับก็คือบัตรสวัสดิการนั่นเองเขาบอกว่าเหมือนกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์ค่ะให้กับประชาชนรัฐสวัสดิการก็จะจ่ายเงินผ่านบัตรนี้แหละค่ะให้กับประชาชนในใช้เพื่อเงื่อนไขต่างๆที่รัฐประกาศออกมาจะมีประโยชน์อะไรบ้างหรือมีเงื่อนไขอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะเพราะว่าคุณกชพันธ์สุสุจิตจะพาไปติดตามในรายงานชิ้นนี้ค่ะ
อยากได้ค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ย เพราะว่าเราเช่าบ้านอยู่ไง ไม่มีบ้านของตัวเอง เพราะค่าน้ำค่าไฟมันก็แพง เพราะบ้านเขาคิดแบบราคาแพงไง คิดแบบเป็นมิเตอร์ของเขาอะไม่ใช่มิเตอร์ของรัฐบาล
ก็เอาไปไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะค่ะ
ก็ถ้าเขาช่วยอย่างนี้เรื่อยๆมันก็ดีสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีนะป้าถึงว่าจะมีลูกคนเดียวก็จริงแต่ว่าต่างคนต่างป่วยอะ ลุงก็ป่วยป้าก็ป่วยลูกเองก็มีโรคประจำตัวก็คิดว่าได้มามั่งก็ช่วยเราได้มั่งอยากให้มีต่อไปเราจะได้ไม่ต้องค่ายที่ที่เลือกกินไง
โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2560 ครั้งนี้นะคะ ถือเป็นครั้งที่ 2 แล้วค่ะที่รัฐบาลใช้เม็ดมาตรการในการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย แต่ในครั้งนี้ค่ะจะมีเงื่อนไขที่เข้มงวดกว่าครั้งที่แล้ว เพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยตัวจริงได้รับประโยชน์มากที่สุดนะคะ รัฐบาลตั้งเป้าว่าปีนี้จะมีผู้มาลงทะเบียนสูงถึง 14 ล้านคนค่ะ ในครั้งนี้รัฐบาลปรับเปลี่ยนรูปแบบการช่วยเหลือด้านสวัสดิการแทนการแจกเงินสดแบบรอบแรก โดยกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นการช่วยค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าที่พักอาศัย หรือหากเข้ารักษาพยาบาลจะชดเชยรายได้ 300 บาทเป็นต้น ผู้มีสิทธิ์จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้สำหรับแสดงตนรับสิทธิ์ รูปแบบสวัสดิการและหลักการใช้สิทธิ์โฆษกกระทรวงการคลังกฤษดาจีนะวิจารณะเปิดเผยกับทีมข่าวว่าทุกวันนี้ผู้มีรายได้น้อยตัวจริงอาจไม่มีโอกาสได้รับสิทธิ์เพราะทุกคนได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเช่นรถเมล์ฟรีสามารถใช้บริการได้ทุกคนดังนั้นการลงทะเบียนเข้าระบบจะทำให้ถูกฝาถูกตัวมากขึ้น
ว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ให้คนผู้มีรายได้น้อยอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสที่ไปขึ้นอย่างเช่น รถไฟฟ้าอย่างน้อยๆสิ่งที่เราทำไปวันนี้เนี่ยถ้าเราเอาไปผูกกับสวัสดิการของรัฐในอนาคตเนี่ยสวัสดิการของรัฐเนี่ยเราจะให้เขาเรียกว่าถูกฝาถูกตัว
ส่วนรูปแบบของสวัสดิการขณะนี้กรมบัญชีกลางกำลังจัดทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรูปแบบ multi purpose หรือกระเป๋าเงินพกพาที่รัฐบาลจะใส่เงินไว้ให้สำหรับใช้ลดหย่อนสวัสดิการโดยนำรายได้ของแต่ละคนมาคำนวณซึ่งในเบื้องต้นเงินในบัตรจะมีจำนวนไม่เท่ากันรวมถึงคนต่างจังหวัดจะมีรูปแบบสวัสดิการที่ไม่เหมือนกัน
แต่ในอนาคตมันอาจจะไม่ใช่เป็นให้เงินละอาจจะเป็นให้บัตรสักบัตรหนึ่งซึ่งทางกรมบัญชีกลางเขากำลังดูแลอยู่และบัตรนี้เนี่ยเขาก็จะใส่เงินว่าบัตรนี้เอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เท่าไหร่เอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เท่าไหร่ก็เหมือนใส่เงินเข้าไปในกระเป๋าเงินของเรากระเป๋าเงินของเราไปเนี่ย ก็เอาไปใส่ในแตะในเรื่องของรถเมล์ฟรีรถไฟฟรีสมมติเงินเราใส่เข้าไปเนี่ยเงินเราใส่เข้าไปเนี่ย เงินวงนี้ ไปแตะกับไอ้รถเมล์ มันก็จะตัดเงินวงนี้แต่ไปแตะค่าน้ำเข้าไปมันไม่ตัดวงเงินนี้มันจะไปตัดอีกวงหนึ่ง
แต่นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์สะท้อนมุมมองอีกด้านหนึ่งของโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี 2560 รูปแบบสวัสดิการว่าลักษณะชีวิตของคนจนแตกต่างกันการให้สวัสดิการอาจกลับกลายเป็นการช่วยเหลือในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ
ผมคิดว่าการที่ภาครัฐปรับรูปแบบนะครับจากที่ใช้เงินนะครับมาเป็นการให้ ลดหย่อนสวัสดิการค่าเดินทางเอ่ยค่าน้ำค่าไฟเอ่ยเนี่ยมันอาจจะเกิดอัตรารั่วไหลนะครับมันอาจจะเป็นการตอบโจทย์ที่ไม่ตรงจุดเพราะว่า คนจนเนี่ยมีพฤติกรรมมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาครัฐควรที่จะพิจารณากลับมาเป็นรูปแบบการให้เงินดีกว่า
หลังจากหมดเขตลงทะเบียน 15 พฤษภาคม หน่วยงานจะตรวจสอบคุณสมบัติและประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้สวัสดิการในเดือนสิงหาคม จากนั้นคนที่มีรายชื่อก็เตรียมตัวพกบัตรสวัสดิการไว้เป็นเหมือนกระเป๋าสตางค์อีกหนึ่งใบแต่ไม่ว่าจะนโยบายการแจกเงินหรือสวัสดิการลดต้นทุนการเดินทางค่าน้ำค่าไฟล้วนเป็นนโยบายระยะสั้นที่ไม่นำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนบิดเบือนกลไกทางเศรษฐกิจและอาจกลายเป็นการยึดติดกับความช่วยเหลือ แน่นอนนะคะว่าการช่วยเหลือของรัฐบาลในลักษณะของการให้เงินหรือว่าการช่วยเหลือด้านสวัสดิการเป็นการส่งตรงความช่วยเหลือถึงมือชาวบ้านมากที่สุดแต่ในระยะยาวค่ะสิ่งสำคัญที่สุดคือเป้าหมายของผู้มีรายได้น้อยจะต้องลดลงนั่นหมายความว่าคุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้น
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณกฤษพันธ์